สัก3 งานซีรีส์ใส่ก่อนพี่จ้ำจะเล่นอะไรแต่เรื่องนี้มันเปลี่ยนเรื่องแบบการคนงอแงลู่ลี่ <laughs> จริงแต่ถ้าเดี๋ยวนี้ย้อนกลับไปได้นะคะจะขยันให้เต็มที่จริงลู่ลี่จริงโอ้โหสุดยอดอะรู้ตัวเองเลยอะสวัสดีค่ะ ทำเล็บสีสวยจังสวยไหม เออเราคนเราอะมันจะ แล้วก็ อะไรอะคืออายุมากอะมันจะเล็งเห็นหมดว่ามันคืออะไร อันนี้คนนี้จะทำอะไรคนนี้คิดอะไรกับเรารู้หมดจริงๆจริงๆค่ะเมื่อก่อนอู้อยากมีเพื่อนทำไมกูไม่มีเพื่อนวะแล้วไม่มีใครมาบ้านกูดีนี่ไม่อยากให้ใครมาเลยอยากนอนอย่างเดียวแล้วทุกอย่างนะคะเวลามันเปลี่ยนไปเราจะไม่ได้อยากได้อะไรเลยอยากจะได้นอนอยากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงเท่านั้นจริงๆเมื่อก่อนนะพอปู่ย่าตายายบอกว่า อะไรไม่ว่าเฮ้ยอย่าเจ็บอย่าป่วยการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐอันนี้ก็มีอยู่จริง ใช่ไหมคะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองพออายุมากๆไม่ได้อยากได้ผลฝ่ายอะไรทั้งสิ้นขอความสบายใจเท่านั้นเอง ขี้เกียจจริงๆใหม่ๆเนี่ยตอนสาวๆอ่ะลู่ลี่ขี้เกียจไม่เข้าท่าเลยชีวิต วันนี้เรื่องอีเหน่าจ้ะ ได้7 ใบแล้วจะได้สัก10 ใบไหมเนี่ยสวัสดี400คนค่ะ จริงคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยมันมีอยู่จริง เราจะมองเราจะเล็งเห็นหมดแหละใครคิดอะไร บางทีเราเห็นเป็นเหมือนกันใช่อยากจะนอนอย่างเดียวไม่ได้อยากสุงสิงกับใครเลยและไอ้เรื่องใครไปเที่ยวไหนนะคะแล้วไม่ชวนเนี่ยไม่เคยเคืองเลยนะคะอย่าสมมุติว่าวันไหนเนี่ยวันไหนวันหนึ่งแนทนุนุ่นเขาไปเที่ยวกันแล้วแม่ใหม่กับพ่ออยู่บ้านเนี่ยอย่ามองว่าทำไมไม่เอาพ่อแม่มาด้วยนะป้าดิพ่อแม่ไม่เหงาไม่ต้องคิดเลยนะคะไม่มีเหงา ใครจะไปไหนก็ไปอยากนอนอยากอยู่บ้านอย่างเดียว จริงแม่ใหม่อะทุกวันเนี่ย รอสักแป๊บค่ะ <laughs> อ่ะพี่หนูได้7 ใบแล้วรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนตรงนี้ดูสิพี่จะให้เท่าไหร่ นะคะสวัสดีรัติมาลูกสวัสดีจ้ะ จริงไม่ใหม่ไม่ได้ยาก จะมามองว่าก็ใช่สิก็มีงานทุกวันพอมีตังค์แล้วก็จะพูดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกค่ะสวัสดีคุณสุค่ะ จริงคนอายุมากอ่ะยิ่งอายุมากเท่าไหร่มันจะยิ่งปลงได้มากเท่านั้นแต่คนแก่ที่ปลงไม่ได้เนี่ยก็คือไม่ไหวนะ เราจะมีแต่ความเครียดจริงๆค่ะ สวัสดีคุณฝันตัวเล็กจ้าสวัสดีคุณสุจ้า มาค่ะค่าอีก3 ใบจะได้10สวัสดีค่ะ
แห้งก็ได้
คุณพานิดา สวัสดีคุณพี่สุรินทร์เทียนศรีค่ะ
แต่หนึ่งได้
เมื่อคืนเจอคุณมุจลินตัวจริงแล้วด้วย <laughs> ที่มาให้ไปบอกว่าชื่อมุจลินมุจลินมาทักมาถ่าย สวัสดีค่ะจริง จริง ขอบคุณหนึ่งแดงจ้าสวัสดีแม่ส้มค่ะ จริงนะคะ คนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ยากได้แค่อย่าเป็นอะไรเลย อย่าเป็น อย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้ อย่าเป็นโรคร้ายมันเมื่อย ใช่ไปไหนแล้วมันเมื่อยเมื่อยจริงๆ แล้วก็บางที